ค่ะเอาเรื่องในที่สรุปของครม.ก่อนนะคะเรื่องแรกค่ะเรื่องของการเยียวยา ที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะก็จะมีการตามเรื่องหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางค่ะที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะครม.ก็จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งกรมบัญชีกลางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมโยธาธิการและกทม.นะคะเร่งหาแนวทางที่เป็นไปได้ในการปรับแก้ไขระเบียบแล้วก็กฎเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะและที่สำคัญก็คือว่าจะต้องไม่ ซ้ำซ้อนนะคะกับเงินประกันที่ทางอาคารต่างๆที่ได้รับความเสียหายเนี่ยได้รับจากบริษัทประกันภัยค่ะ เรื่องที่2ค่ะครม.เห็นชอบที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอให้มีการปรับปรุงพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่ไม่เอื้อต่อการเคลื่อนย้ายฐานการประกอบธุรกิจแห่งอนาคตนะคะเช่นธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจที่ต้องอาศัยผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูงหรือในเทคโนโลยีการให้การบริการทางออนไลน์โดยเฉพาะการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถและก็ศักยภาพในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของประเทศค่ะเรื่องที่3ค่ะก็คือเรื่องที่ครม.เห็นชอบแล้วก็อนุมัติตามกระทรวงทรัพย์เสนอนะคะบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแห่งราชอาณาจักรไทยว่าด้วยความร่วมมือด้านมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อเสริมสร้างในเรื่องของความร่วมมือทางการป้องกันแล้วก็ลดผลกระทบจากมลพิษข้ามแดนรวมทั้งมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำขยะมูลฝอยขยะอันตรายและรูปแบบอื่นๆของมลพิษผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ข้อมูลและแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันมลพิษข้ามแดนค่ะ เรื่องที่4เป็นเรื่องที่ครม.อนุมัติ ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำเสนอค่ะเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ68นะคะใช้งบกลางเพื่อการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้ง นะคะในช่วงปี68วงเงิน 7,404 ล้าน.34 นะคะจำนวน 2,748 รายการผ่านกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็กระทรวงกลาโหมค่ะเช่นก็จะมีการในเรื่องของการขุดเจาะนะคะบ่อบาดาลการก่อสร้างปรับปรุงระบบประปาการหาแหล่งน้ำต้นทุนการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งการติดตั้งระบบสูบน้ำการขุดลอกคลองนะคะประมาณนี้ค่ะ เรื่องที่5ค่ะครม.ได้อนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะคะที่จะมีการ จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะในช่วงฤดูฝนปี67เพิ่มเติมนะคะจำนวน 781.88 ล้านบาทจากงบกลางในปี68ค่ะเพื่อนำไปใช้จ่ายให้กับกลุ่มผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี67จำนวน 86,876 ครัวเรือนในพื้นที่17จังหวัดนะคะ เรื่องที่ 6 ค่ะครม.ได้รับรายงานจากท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่า FAA นะคะหรือหน่วยงาน กำกับด้านการบินของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ยกระดับการบินของประเทศไทยนะคะจาก Category 2 หรือระดับ 2 นะคะขึ้นเป็น Category 1 ระดับ 1 นะคะแล้วซึ่งจะส่งผลดีต่อประเทศไทยนะคะคือผู้เดินทางไปอเมริกาของคนไทยเนี่ยนะคะจะมีความสะดวกมากขึ้นนั่นก็คือสายการบินจากประเทศไทยจะได้รับอนุญาตให้สามารถบินตรงเข้าอเมริกาได้เลยนะคะแล้วก็ทำให้สามารถ มีเที่ยวบินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้มีการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้มากได้ถูกลงอีกด้วยนะคะที่สำคัญก็จะทำให้ สามารถทำให้ประเทศไทยนะคะพัฒนาสนามบินแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมีโอกาสพัฒนาสู่การเป็น Aviation Hub ของภูมิภาคได้มากขึ้นด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะวันนี้หลายเรื่องนิดนึง
วันนี้หลายเรื่องนิดนึง เชิญคำถามสื่อมวลชนค่ะ
การเจรจาทางภาษีอะค่ะ
การเจรจาภาษีเรื่องเดียวกันเนาะ
ที่มีการเลื่อนค่ะ
ค่ะใช่ค่ะมีการเลื่อนเพราะว่า ทางจริงๆแล้วเนี่ยทางของประเทศไทยเองนะคะทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการคุยกันเรื่องของมาตรการ กับที่คุยกับเรื่อง tariff ของอเมริกาอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยพอติดต่อกับทีมล่วงหน้าไป ถ้าพูดอะไรผิดแก้ได้นะคะเดี๋ยวท่านพิชัยจะลงรายละเอียดให้แต่ว่าพอมีการติดต่อกับทีมล่วงหน้าไปเนี่ยมีสาระสำคัญบางอย่างที่เขา request กลับมาให้เราทบทวนในเรื่องที่จะไปเจรจานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดกันใหม่อีกครั้งค่ะแต่ว่าในรายละเอียดเรื่องของว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านรองพิชัยเป็นคนแถลงกับผู้สื่อข่าวอีกทีค่ะ
แล้วอย่างทางฝ่ายค้านเองก็มีเสนอเรื่องของการทบทวนหรือว่าการรื้อเรื่องของงบประมาณ 69 รวมถึงว่าเห็นด้วยถ้าหากทางรัฐบาลหรือว่ากระทรวงการคลังเองจะมีการออกพรบกู้เงินเพื่อรับมือกับเรื่องภาษีทรัมป์ตรงนี้มีความเป็นไปได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็รับฟังความคิดเห็นอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวก็มาลองดูว่าประกอบกันแล้วเราจะเกิดผลยังไงบ้างมันต้องคำนึงถึงว่าผลกระทบระยะยาวด้วยนะคะว่าออกอันนี้เสร็จแล้วก็ถ้าระยะยาวมีการเปลี่ยนแปลงหรือตกลงยังไงกันเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวก็จะให้ทีมทบทวนเรื่องนี้อีกทีค่ะก็ต้องฝากขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ของฝ่ายค้าน
มีโอกาสไหมที่ท่านนายกจะบินไปอเมริกา
ที่จะไป พูดคุยเจรจาค่ะ
หลายหลายประเทศคงมีการแบบว่าเผยแพร่ข่าวว่าได้ไปดีลกับทางอเมริกาแล้วไปต่อรองกันมาแล้วทีนี้ของเราจะถือว่าช้าเกินไปไหมหรือว่ามันจะกระทบยิ่งปล่อยไว้นานจะยิ่งกระทบไหมครับ
เราอย่างที่บอกนะคะจริงๆเราไม่ได้ช้าเกินไปอย่างที่บอกว่าอเมริกามีเวลาอีก90วันซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทบทวนแล้วก็ได้คุยกับทีมเจรจาที่เป็นทีมงานเป็น working team นะคะ อย่างไม่เป็นทางการเนี่ยว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เราควรจะคุยกันเพราะว่าอย่างบางเรื่องเนี่ยเรื่องของภาษีที่ ของเราของเขาที่เสียเข้ามาเนี่ยเขาเสียแพงเกินไปเราก็ดูว่าควรจะปรับให้สมเหตุสมผลไหมกับมีอีกหลายๆประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีเวลาที่จะปรับเราก็พูดจริงว่าตอนนี้เนี่ยทีมทำงานกันอย่างละเอียดพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นนี่ถ้าถามว่าช้าเกินไปไม่ช้าเกินไปค่ะ
หนักใจไหมคะกับสถานการณ์ตอนนี้กับภาพรวมเศรษฐ ฐกิจของไทยด้วย
จริงแล้วเศรษฐกิจทั่วโลกมันก็ ลำบากค่อนข้างฝืดเคืองพร้อมๆกันนะคะซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ เราก็ต้องค่อยๆ handle ค่อยๆจัดการด้วยความรอบคอบนะคะแล้วก็ต้องมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องด้วยถ้าถามว่าจริงลำบากใจไหมก็คิดว่าทีมทุกคนเนี่ยยังทำงานอยู่ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังอัปเดตอยู่แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีคนที่อยู่ในนอกครม.ด้วยเป็นนักวิชาการต่างๆที่เราก็ปรึกษากันหลายๆทางด้วยนะคะมีความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราก็ทำดีที่สุดในสถานการณ์นี้ค่ะ
GDP จะตามเป้าไหมคะหรือว่าจะต้องมีการปรับเป้า
จะรวมพลังกันตรงนี้มีความคืบหน้าแค่ไหนคะ
ค่ะก็มีการพูดคุยกับท่านอันวาไปล่าสุดนะคะแล้วก็จริงมี unofficial เล็กน้อย เรื่องของการร่วมมือกันด้วยเดี๋ยวที่จะไปกัมพูชานะคะก็จะมีการคุยกันด้วยนะคะก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตไปพรุ่งนี้แล้วค่ะ23 24 ไม่เห็นเนาะ
ท่านนายกครับผลจากการนโยบายภาษีของสหรัฐเนี่ยจำเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทบทวนนโยบายสำคัญสำคัญไหมครับ เช่นเงิน10,000 บาท จำเป็นต้องมีการทบทวนไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูว่า ในส่วนที่เราจะปรับปรุงได้เนี่ยเราจะทำได้แค่ไหนบ้างนะคะแต่แน่นอนว่าเราต้องดูในเรื่องของผู้ประกอบการแล้วก็เกษตรกรของเราด้วยว่าที่มีการส่งออกไปนั้นน่ะจะเป็นยังไงบ้างแล้วการนำเข้าของสินค้าจำเป็นของอเมริกาเนี่ยเราสามารถเพิ่มรูมได้ไหมเพื่อจะให้เกิด ความวินวินทั้งสองฝ่ายนะคะอย่างที่เคยบอกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ติดตามเรื่องพวกนี้อยู่แต่ก็พยายามจะรักษาผลประโยชน์ของพี่น้อง ชาวเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการให้ได้มากที่สุดค่ะ
และอย่างเรื่องการ
นั่นคือเป้าหมายอยู่แล้ว
balance กับมหาอำนาจอย่างล่าสุดเนี่ยทางการจีนเขาก็ออกมาเตือนว่าถ้าสมมติว่าเรามีการยอมให้กับอเมริกามากเกินไปจนไปกระทบกับเศรษฐกิจกับการค้าขายกับจีนเนี่ยก็อาจจะโดนจีน sanction ได้เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เนี่ยเราพูดจริงๆแล้วเราพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าการเจรจาของเรากับอเมริกาเนี่ยถึงเราจะเป็นประเทศเล็กๆก็ตามแต่เราต้องเจรจาให้เหมือนกับว่า เจรจาเพื่อให้ประโยชน์เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเหมือนเป็นเราไม่ได้เจรจาเหมือนกับว่าเราเป็นประเทศที่เล็กมากต้องยอมทุกอย่างให้เขาอย่างนี้มันไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะแต่จริงๆทุกๆประเทศมีความสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปคุยเนี่ยเราต้องมี mindset ที่เข้าไปคุยด้วยความที่ว่าเราพร้อมจะให้เขาถ้าเขาพร้อมจะให้เราเสนอซึ่งกันและกันแบบนี้มันต้องมี mindset แบบนี้ค่ะซึ่งก็คุยกับทีมไปแล้วทีมก็เข้าใจว่าการที่เข้าไปคุยเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหเราต้องเทหมดหน้าตักหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้ว ผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรเองที่เรามีความสัมพันธ์กับจีนก็มากเช่นกันทั้งสองประเทศคือไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ มีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองประเทศมหาอำนาจนะคะเราก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศเราก็ balance ให้ดี
ขออนุญาตถามค่ะคุณพ่อคุณทักษิณเนี่ยในฐานะที่ก็เป็นคนมีพลังคนหนึ่งเนี่ย ได้มีการทำเรื่องขอออกไปเพื่อที่จะคุยด้วยตัวเองไหมคะ
ตอนนี้ยังนะคะแต่ว่ามีการได้ติดต่อ
แบบไม่เป็นทางการอยู่เรื่อยๆนะคะกับทีมทำงานค่ะไม่ใช่กับตัว President
พอทราบไทม์ไลน์การนัดครั้งต่อไปกับอเมริกาค่ะเป็นช่วงเดือน
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้ทางท่านพิชัย แถลงอีกทีแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนคุยหน้างาน
เอาเรื่องในประเทศค่ะเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีกระแสข่าวเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ก็ จริงตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมแล้วก็ทราบมาว่า มีในเรื่องของโพลใช่ไหมคะที่ทุกคนให้ความสนใจกันก็จริงแล้วพร้อมที่จะรับฟังทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นโพลหรือเป็นประชาชนเองเนี่ยก็เดี๋ยว ก็จะนำไปคิดนะคะแต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ในใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของทุกอย่างตำแหน่งของนายกก็เช่นกันนะคะไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่งตำแหน่งของนายกก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็นะคะทำใจให้นิ่งไว้ค่ะ
จะมีการปรับเอาภูมิใจไทยออกแล้วพลังประชารัฐเข้าแทนมีกระแส
อะไรนะเอาภูมิใจไทยออกแล้วภูมิอะไรนะ
เอาพลังประชารัฐ
ทำอะไร โอ้อันนี้คำถามนี้แรงขึ้นมาเลยนะคะยังไม่มีอย่างนั้นนะคะตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ
แล้วอนาคตจะมีทางเอาพลังประชารัฐเข้ามาได้ป่ะเพราะนายกก่อนหน้านี้ก็เคยพูดว่าจะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหาร ตอนหาเสียงนายกเคยพูดดูหน้าดิฉันนะครับ
เนาะใช่ค่ะที่บอกดูหน้าดิฉันนะคะใช่ไหมจะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหารนะอันนี้นี่คือ2 ปีที่แล้วใช่ไหมคะเผอิญคะแนนมันไม่ถึงนะคะก็เลยต้องจับกันหน่อยแล้วตอนนี้แต่ว่าจับมาสักพักแล้วเหมือนกันทำไมคำถามนี้ดีเลยจังเลย
แล้วพรรคร่วมยังเป็นแบบนี้ต่อไปจนจบรัฐบาลไหมครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะอยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะมีอะไรอีกไหมอ่ะมันจะเป็นยังไงหรอเล่าให้ฟังบ้างสิใครจะ
บอกว่า
ดูดวงให้หน่อย
ที่ท่านนายกบอกว่าให้ทำใจให้นิ่งนี่หมายถึงว่าสื่อสารกับรัฐมนตรีทุกคนด้วยเลย
ไม่ค่ะทุกๆคนค่ะบอกว่าทุกอย่างนะเพราะเราก็ใจนิ่งๆไว้มันคือ ตอนนี้บอกแล้วว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่ได้คิดจะปรับอะไรอะนะคะแต่ว่าพอได้คอมเมนต์อะไรมาเราก็ดูว่า ยังไงบ้างเพราะจริงๆแล้วอ่ะตัวดิฉันเองชอบในการทำงานเป็นทีมนะคะแล้วก็ชอบการที่ว่าเราสามารถทำงานด้วยกันแบบไม่ต้องสู้กันไม่ต้องไฟท์กันในแต่ละกระทรวงแต่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆไม่ชอบการแตกความสามัคคีนะคะแล้วก็แต่ก็ดูว่า ทำดีที่สุด ว่ามันเป็นยังไงก็ถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆเราไปปรับแก้ ตอนนั้นแต่อย่างนี้มันยังไม่ได้เป็นอะไรก็เดี๋ยวลองคุยกันก่อนนะคะ
การทำงานที่ผ่านมาฮะของคณะรัฐมนตรีชุดนี้เป็นเหมือนที่นายกหวังไว้ไหมฮะความสามัคคีอะไรเงี้ยในระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะก็ถือว่ามีความสามัคคีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มอบนโยบายใดๆก็ทุกคนก็พยายามทำอย่างเต็มที่อันนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็แต่ว่าก็เข้าใจในหลายๆกระทรวงที่บางทีเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดไว้ ก็บางทีบางนโยบายหรือบางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีการขรุขระบ้างอันนี้ก็ ก็เข้าใจได้นะคะ
เสียงสะท้อนจากในพรรคก็ตรงกันกับเสียงสำรวจของผลโพลคืออยากให้มีปรับโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงเศรษฐกิจตรงนี้จะต้องปรับในยุทธศาสตร์หรือว่าจะปรับในตัวรัฐมนตรีดีคะ
เสียงในไหนนะ
เสียงสะท้อนจากคนในพรรคค่ะก็สะท้อนตรงกันค่ะตรงกันว่าอยากให้มีปรับในเรื่องของกระทรวงเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องปรับยุทธศาสตร์หรือจะต้องปรับบุคคลปรับครม.ดีคะ
คนในพรรค ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ตกผลึกนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมขอตอบไว้ตามนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ
ท่านนายกเห็นแย้งกับคุณทักษิณใช่ไหมคะตอนทางคุณพ่ออาจจะอยากให้ปรับครม.
เอ๊ะคุณพ่อให้สัมภาษณ์ว่าอยากปรับครม.เหรอคะ
ไม่ให้แต่มีท่าทีแล้วเป็นเหมือนท่านนายก
อ๋อไม่ทราบไม่ได้ถามจริงๆไม่ทราบ
ทีแล้วเหมือนกับแบบอาจจะเป็นความเห็นต่างระหว่างพ่อกับลูกในเรื่องนี้เหมือนท่านนายก
อ๋อเรา
ไม่ยอมเรื่องนี้
อ๋อ มันไม่ไปถึงจุดที่ไม่ยอมหรอกค่ะ เห็นต่างมีไหมมีตัวดิฉันคุณพ่อเห็นต่างไหมมีตลอดนะคะแล้วก็เห็นด้วยกันก็เยอะแต่ว่าไม่ไปถึงจุดที่จะมีปัญหากันแน่นอนค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ